คินเก่งมากเลยครับตัดเล็บเหรอลูก
เล็บยาวมากเลย
โอ้นั่งนิ่งเลยเนาะเก่งจังเล
ตัดเล็บเก่งจังเลย
ย
น้องคินเก่งไหม
เก่งมากเลย
มามาน้องคินเก่งไหมคร
เก่งมากเลยคัรับ
บ เก่งต้องตบมือให้หน่อย
เยี่ยม เยี่ยมไปเลย นั่งนิ่งมากเลยเนาะ เก่งที่สุดเลยเนาะ เอะ
ตบมือให้หน่อยอัพนิ้วหายไปนิ้วหนึ่งดีไหม
เอ้า
นิ้วหายนิ้วหนึ่งไปเลยดีไหม
เอ้าเจ็บไหม เจ็บไหมลูก เจ็บไหมครับ เจ็บไหมไหนสัมภาษณ์หน่อยเจ็บไหมครับ เจ็บไหม ไม่เจ็บหรอ
เก่งจังเลย
โอ้โห เก่งที่สุดเลยนะ เก่งที่สุดเลยไหนยิ้มให้มาม่าก่อนเร็ว ยิ้มก่อนเร็ว ยิ้มก่อนเร็ว ยิ้มยังไงลูก โอ้ยคินเขายิ้มไม่เป็นแล้วมั้ง
จะครบแล้วครับ เสร็จแล้วเก่งจังเลยอีกหน่อยนึง
เอ๊ะ อ้าว
อืม